เจ็บที่สุดไม่ใช่การจากลา แต่คือการอยู่ต่อโดยที่เขาไม่เห็นค่า คุณเคยทำทุกอย่างเพื่อใครบางคน หวังว่าสักวันหนึ่งอีกฝ่ายจะเห็นค่า คุณทุ่มเททั้งเวลา ความรู้สึก และความหวัง เพียงเพราะอยากให้คนคนนั้นมีความสุข แต่ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ทุกอย่างที่ทำกลับดูไร้ความหมาย คุณอยู่ตรงนั้นเสมอ คอยรับฟัง คอยช่วยเหลือ คอยเป็นที่พึ่งในวันที่อีกฝ่ายต้องการ แต่เมื่อถึงวันที่คุณเอง ต้องการใครสักคน กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณเลย คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือจริงๆ แล้ว ตัวคุณไม่มีความสำคัญตั้งแต่แรก วันหนึ่งคุณลองหยุด พยายามหยุดทักไปก่อน หยุดเป็นฝ่ายวิ่งตาม และผลที่ได้คือ ความเงียบ ไม่มีแม้แต่ข้อความถามไถ่ ไม่มีใครสังเกตเห็นการหายไปของคุณ นั่นคือวันที่คุณเข้าใจว่า บางครั้งไม่ใช่ว่าคุณไม่มีค่า แต่คุณอาจให้ค่ากับคนที่ไม่เห็นค่าของคุณมากเกินไป คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เคยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับใครบางคน จนวันหนึ่งต้องมานั่งถามตัวเองว่า เรากำลังพยายามอยู่คนเดียวหรือเปล่า บางทีสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด อาจไม่ใช่การโดนทำร้ายโดยตรง แต่เป็นการถูกเมินเฉย ราวกับว่าเราไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก เราไม่สามารถบังคับให้ใครเห็นค่าของเราได้ และเราไม่ควรต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้ใครสักคนยอมรับ ความจริงคือคนที่เห็นค่าเรา ไม่จำเป็นต้องให้เราวิ่งตาม คนที่อยากรักษาเราไว้ ไม่จำเป็นต้องให้เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แต่ทำไมคนเราถึงเป็นแบบนี้ ทำไมบางคนถึงมองข้ามเรา ทั้งๆที่เราทำดีที่สุดแล้ว มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาที่อธิบายเรื่องนี้ได้ และที่สำคัญ เราจะรับมือกับมันอย่างไร บางครั้ง ไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่า แต่เป็นเพราะเรามอบค่าของตัวเองให้ผิดที่ ผิดคน คนเรามักให้ความสำคัญกับสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามเพื่อให้ได้มา แต่เมื่อเราทำทุกอย่างเพื่อใครบางคน โดยไม่ต้องให้เขาออกแรงอะไรเลย เขากลับรู้สึกว่า สิ่งที่เราให้มันเป็นของตาย ยิ่งเราอยู่ตรงนั้นเสมอ พร้อมให้เสมอ คนบางคนกลับรู้สึกชินชา และคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรพิเศษ จนกระทั่งวันที่เราเดินออกไป นั่นแหละที่เขาถึงเริ่มรับรู้ว่าเราสำคัญแค่ไหน และบางครั้งมันอาจไม่เกี่ยวกับเราด้วยซ้ำ คนบางคนมองข้ามเรา เพราะเขาให้ค่ากับสิ่งอื่นมากกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะพวกเขาตัดสินเราไปแล้วตั้งแต่แรก และไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน มันก็ไม่เปลี่ยนความคิดของเขาได้ แล้วเราจะรับมือกับสิ่งนี้อย่างไร เราต้องเปลี่ยนตัวเองให้เย็นชา หรือทำเหมือนไม่แคร์ใครเลยหรือเปล่า ไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่สิ่งที่ต้องทำคือดึงคุณค่าของตัวเองกลับคืนมา เมื่อเราพยายามทำดีทุกอย่าง แต่กลับถูกมองข้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การพยายามมากขึ้น แต่คือการถอยกลับมาทบทวนว่า เราให้ค่าตัวเองมากพอหรือยัง เพราะความเป็นจริง คนอื่นจะมองเห็นคุณค่าของเรา ก็ต่อเมื่อเรามองเห็นค่าตัวเองก่อน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หยุดพยายามเพื่อคนที่ไม่เห็นคุณค่า ถ้าต้องเป็นฝ่ายทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ต้องเป็นคนที่รอคอยความสนใจอยู่ตลอดเวลา มันอาจไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สมดุล เมื่อเราเริ่มถอยออกมา